สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเลี้ยงลูกแรคคูนเนี่ยมีอะไรบ้าง สวัสดีครับผมต๋อง My Home My Zoo ครับ อ่า เราได้มีโอกาสทำคลิปเกี่ยวกับแรคคูนไปหลายคลิปแล้วเหมือนกัน ก็มีทั้งพาไปดูกรงเลี้ยงแรคคูน แล้วก็พาดูลูกๆ ก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมพาไปดูลูกๆมาเนี่ย ตอนนี้ผมแยกลูกๆเขาออกมาป้อนแล้วนะ ก็อายุเดือนกว่าแล้ว วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสเนี่ยทำคลิปเหมือนเป็นคลิปสำหรับให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัว ว่าในการจะเริ่มเลี้ยงลูกแรคคูนเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเลี้ยงลูกแรคคูนเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวพามาดูความน่ารักของเจ้าแรคคูนสีแชมเปญก่อน จำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพาไปดูเนี่ยตัวยังเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้ตัวอ้วนเบ้อเร่อแล้ว มาเดี๋ยวมาดูกัน เป็นไง ตัวอ้วนขึ้นเยอะไหม ครั้งที่แล้วยังตัวเล็กๆอยู่เลย อ่ะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้แอบดูแป๊บนึงนะ มาเดี๋ยวเก็บก่อนเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า โอ้ยทนไม่ไหว เอ่อสำหรับการเตรียมตัวจะเลี้ยงแรคคูนนะครับอ่าอย่างแรกเนี่ยที่เพื่อนๆอ่าควรเตรียมพร้อมก็คือ เตรียมพร้อม อันดับแรกเลยก็คือ เตรียมพร้อมตัวเองก็คือเรามีเวลาพอไหม เพราะว่าอย่างแรคคูนในวัยเด็กเนี่ยเราเราต้องค่อนข้างให้เวลาเขาหน่อยครับ อ่าถ้าเป็นไซส์ป้อนนมเนี่ยก็จะป้อนอ่าอย่างน้อยเนี่ยวันละสี่มื้อ หรือถ้าเป็นไซส์สองเดือนขึ้นไปกินอาหารเม็ดแช่น้ำไปแล้วเนี่ยก็เป็นสามมื้อ ซึ่งวัยเด็กอะผมแนะนำว่าให้เลี้ยงอย่างใกล้ชิดเพราะว่าพื้นฐานแรคคูนเนี่ยเป็นสัตว์ป่า โตมาเนี่ยเขาก็จะไม่มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวกับเราครับ แล้วก็อ่าสิ่งที่สองก็คือนอกจากเวลาของคนเลี้ยงแล้วเนี่ยก็คือตัวสถานที่เลี้ยง อ่าเห็นตัวเล็กๆแบบนี้พอไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโหตัวใหญ่นะตัวตัวเกือบเท่าสุนัขเลยนะครับ เราก็ต้องดูว่าเออเรามีพื้นที่เลี้ยงที่เหมาะกับเขาไหมอ่าถ้าอย่างในบ้านเนี่ยผมแนะนำว่าให้สร้างให้แยกห้องเฉพาะสำหรับเขานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างซนถ้าโตมาเนี่ยอาจจะทำลายข้าวของอ่าดึงผ้าม่านหรืออาจจะ เปิดนู่นเปิดนี่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมพื้นที่สำหรับเลี้ยงในอนาคตตอนเขาโตเนี่ยก็สำคัญครับ แล้วก็อ่าถ้า เพื่อนๆเนี่ยข้ามสองข้อนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่จะไปรับเด็กๆเข้าบ้านกันครับ ก็อย่างแรกแน่นอนก็คือต้องมีที่อยู่เขา อ่าผมใช้เป็น กรงเล็กนะ อันนี้ผมแนะนำก่อนว่าเป็นกรงไซส์เล็ก แค่นี้ก่อนก็พอ อันนี้คือสำหรับ สำหรับอนุบาลนะ ก็คืออยู่ได้จนถึง สองเดือนสามเดือนก็จะอยู่ประมาณนี้ได้ เพราะว่าในเด็กๆไซส์เนี้ยเขาก็จะแค่กินกับนอน แล้วก็ยังไม่ค่อยทำอะไรมาก ก็จะเป็นไซส์ป้อนนมครับ แต่ถ้าเกินนั้นเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกรงที่ไซส์ใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นกรงสุนัขหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็ ตัวพื้นกรงเนี่ยก็เอาที่มีถาด เพราะว่าเราจะได้เก็บทำความสะอาดอึฉี่ได้ง่าย แล้วตัวตะแกรงก็อาจจะหาแผ่นยางรองหรือผ้าปูรองด้านในหน่อย ให้เขาได้เดินง่ายขึ้นครับ ไม่ได้เดินบนตะแกรงเพราะเดี๋ยวเขาจะเจ็บเท้าได้ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับกรงอนุบาล ผ่านไปแล้ว และต่อมาก็คืออาหาร อาหารสำหรับอ่าไซส์ไซส์ป้อนนมครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นม อันนี้ต้องถามที่ฟาร์มที่รับมานะครับ ว่าที่ฟาร์มใช้นมยี่ห้ออะไร อย่างของผมเนี่ย ผมจะใช้อ่า เค เอ็ม อาร์ สูตร สูตรของแมวครับ แล้วก็อันนี้ ขวดนมที่ใช้ป้อนเนี่ยจะเป็นไซส์ ของสำหรับลูกสุนัขอ่าส่วนเรื่องวิธีการป้อนป้อนยังไงเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ย้อนกลับไปดูกันได้ครับอ่ะมีกรงแล้วมีขวดนมแล้ว แล้วต่อมา ก็เป็นอาหารเม็ดก็คือ เวลาอ่าเพื่อนๆรับไปเนี่ยอาจจะป้อนต่อแค่อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครับอ่าอาหารต่อไปหลังจากกินนมเนี่ยก็จะเป็นตัวอาหารเม็ด อาหารเม็ดที่ผมใช้นี่จะเป็นอันนี้เลย เป็น mini puppy อ่าของ Royal Canin ก็แช่น้ำให้นิ่มครับในวัย สองสาม เดือนเนี่ยฟันเขายังไม่แข็งแรงก็จะก็จะ การแช่น้ำให้นิ่มก็ทำให้เขาได้กินง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการหัดกินอาหารเหลวในช่วงแรกครับก่อนที่โตขึ้นกว่านี้ก็จะค่อยเริ่มกินอาหารเม็ดแบบไม่ต้องแช่ได้ แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องซื้อกระสอบใหญ่แบบนี้นะ อันนี้ผมซื้อเป็นกระสอบใหญ่เพราะผมให้หลายอย่าง ทีนี้ก็ซื้อเป็นแบบกระสอบห้ากิโลอะไรเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ครับ และพอมีอาหารเม็ดต่อมาก็เป็น ถ้วย ต่อมาก็จะเป็นถ้วยอาหารครับสำหรับใส่อาหาร แล้วก็ ขวดน้ำ ขวดน้ำเขากินจะอาแรคคูนเนี่ยจะกินจุกแบบนี้เป็นนะครับ แต่ก็เลือกแบบที่แข็งแรงหน่อยแบบที่ว่าแบบที่ว่าเกี่ยวกับกรงได้จะได้ใช้ไปนานๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย จริงๆอุปกรณ์สำหรับเตรียมเลี้ยงลูกแรคคูนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนมาก่อนที่จะรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านกันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกันที่หลัง ก็แต่ แต่อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่รับจากผมมาผมก็จะแถมตัวนี้ไปให้เลยนะ เป็นนม เค เอ็ม อาร์ กับอุปกรณ์ป้อนนม เพราะว่าบางทีเข้าใจว่าลูกค้ารับไปเขาก็ไม่รู้จะป้อนนมยังไงนะ แล้วก็เรื่องที่เรื่องสำคัญที่เคยย้ำไปในการในการป้อนนมลูกสัตว์เนี่ยก็คือไม่ควรเปลี่ยนยี่ห้อนม เพราะฉะนั้น ผมก็เลยจะแถมไอ้ตัวนี้ให้ลูกค้าไปเลย จะได้ไม่เป็นปัญหาเรื่องการกินนมที่หลังครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนรับลูกแรคคูนก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ หรือใครที่สนใจสัตว์น่ารักน่ารักอ่าอย่างแรคคูนอ่า fennec fox meerkat หรือ wood baby เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook My Home My Zoo นะครับสำหรับวันนี้อ่าผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ